โอเคค่ะเอ้ยลัง
จ้า
ค่ะหวัดดีเด้อค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดี
เป็นจังไดเนาะเอ้ยคือว่าฝันดีไหมค่ะ ก็เลยมาหาได้เนี่ย
ฝันดีอยู่จ้าอันมาขึ้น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 หลังอันสินน้อยน่ะปู่เพิ่นว่าจั่งซี้ว่าอันถ้าเลขธูปเฮาจุดตัวใดคือเอาตัวนั้นแล้วเราบ่ต้องไปเอาตัวใหม่เพิ่นว่า
ครับ
หนูขอเพิ่นน่ะ ปู่เพิ่นบอก
ครับ
จ้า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 นี่อีกถ้าจุดตัวใดคือตัวนั้นเพิ่นว่า
ครับ
อืม
บาดที่นี่หนูก็เลยยามมื้อเช้ามื้อวานวันศีลหนูก็เลยขอเพิ่นปู่ถ้าเลขมันสิสิแม่นตัวเก่าหรือว่าตัวใหม่เปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนั่นก็ก็ให้มันออกมาเด้อหนูเลยวาง
ค่ะ
เจ๊ตังว่าถูกนี่จักอันสองร้อยกว่าอันมันคือไปเข้าห้าสองแปดมันคือยังสองห้าห้าสองคือเก่าเอา
เลขตัวเก่าที่เจ้าเคยบอกเนาะ
แม่นจ้ะ แม่น
ค่ะ
หนูว่าเอ้า
อืม
ก็เป็นตังเงินแท้หนูว่า
ค่ะ
ถูกถูกหลายๆมันก็สิ
ค่ะ
คือสิสองหายังคือเก่า
ครับ
ค่ะ
บาดที่นี่หนูก็เลยอันเอาพญานาคน้ำมูมาเนาะใหญ่กระโปรงห้องจักหน่อย
อันที่ท่านถามหาละพญานาคเพิ่นมาแต่
ค่ะ
ใจถ้ำหาเนาะพระ
นครพนมไหม
อืม
นครพนมองค์น้อยๆ
พญานาค
แม่องค์น้อยๆอันหมู่นะว่า
แม่นอยู่อยู่เฮือนอยู่ อยู่หัวแม่เกียง
เขาจะออกให้นะ
เกียงเอาหัวเอาพญานาคอยู่หัวมานอนเขามาเบิ่งในองค์น้อยๆที่มี
ปู่เพิ่นเอาให้
น้ำจันทน์น้ำนั่นอันถ้ามีผู้ชายเขาไปหาเรานี่เป็นงูใหญ่เลยเด้หมู่หนูที่ว่าถือเลขบ่ย้ายที่ไอ้ถ้ำถามเราเลยว่าซื้อเศร้าบาทนึงแล้วว่า
ค่ะ โอ
สิล้าง
บ่เสือ
้
มือแล้วว่า
หมู่ มันว่าสิล้างมือบ่ว่า
สิล้างมือ
ค่ะ
บัดที่นี่ฮอด
บ่กล้าซื้ออีกแล้วสิล้างมือ
มาหาหนูแต่เช้าอีจอยว่าซั่นกูถามมึงแหน่ กูคือฝันเห็นมึงเมื่อคืนนี่ฝันรางใดมึงใส่สูทขาวบอกขอโทษเด้อมึงละอันอันนี้มึงให้จะสั่งหนูอันเสียงเลขตัวนี้
ใส่สุดขาวเว้ากับไผ
โอ้ยสิสิว่าว่ามัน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 
ในความฝัน มึงแหน่เบิ่งแหน่หนูจุดธูปอัน
บ่อยากอายว่ะ
เอาแย่งให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
นี่นี่นี่หนูอันหนูอันนี้ตัวนี้แม่
โอ้
ครับ
โอ
หนูขอเพิ่น้เมื่อคืนหนูว่าปู่ขันแม่นสิเลขตัวนี้บ่เพี้ยนจังไดก็ให้ลูกให้หลานฝันดีเด้อหนูก็เลยเฮ้ยอันอันของมึงนั่นดีให้กูยืมมาหมุนหัวนอนได้กูสิขอเลขหนูเลยว่าสิเจตะ
ค่ะ ค่ะ
บาดที่หนูก็เลยว่าเฮ้ยอัน
อืม
เพิ่นก็เลยว่าอัน จอยกูฝันเห็นมึง
วันนี้บอกท่านบ่
มาแต่หกโมงเช้าหุ่นเอามาตั้งแต่เช้าแต่แฟนหนูเลยเว้าหยอกน้องเจิดมาหาอ้ายบอกว่าซั่น
ค่ะ
เอาหยอก
ค่ะ
บ่บ่มาหาหมู่เนาะ
โอ้
ฝันว่าจังได
ยังบ่
กูละฝันว่ามึงใส่สูทขาวใส่สูทขาวงา
นี่นี่ล่ะไอ้ท่านว่าเอามาเบิ่งแหน่แล้วว่า
มงาม
ค่ะ
อันนี้ล่ะ
แต่ว่ามึงคือปลาหีเพิ่นว่า
อิหยังเกาะ
มึงคือปลาหี
บ่ใส่ส่ง
บ่ใส่ส่งแล้วอันเว้าก็โทษเถอะเนาะเว้าคันความฝันมันก็สิว่าลามก
ค่ะ ค่ะ
แท้หมอยออกเบิดว่าซั่นเอามาสิปีว่า
บ่ถือสาล่ะท่านผู้ชมบ่ถือสากันล่ะ
มึงมึงอันมึงสิ มึงสิแปลว่าจังได มันก็มีโชคแต่คันมึงฝันจังซี่ก็เลยว่า
ครับ
มันก็เลยมาหามึงได้เลขตัวใดเอากูพญานาคแล้วมึงมากูเสี่ยง ห้าสองแปดที่กูจุดธูปได้หนูละฝันว่า ไอ้เจ้าอาวาสวัดรังสี
ค่ะ
มา ล่างล่างมานี่ว่าซั่นเอาพระครูเอิ้นเขาน้อยเฮ็ดหยังพูนไปหาไปเบิ่งทางแม่หม่องเก่าพุ่นเด้อเขาเผาผีอยู่ว่าซั่นไปหาเบิ่งถ้วยเบิ่งซ้ำเด้อเจ๊ตังเอ้ยหนูไป
ค่ะ
โถส้วมเก่าสมบูรณ์ที่ลูกขี้เต็มโถส้วมเลขจังไดก็ต้องเข้า
เอาเจ้าฝันรอบสองแล้วบ่ขี่นี่
นี่นี่หนูฝันรอบสองรอบสาม
รอบสองเด้อคำว่าขี่นี่
รอบอีกเลยเด้
เมื่อคืนนี่โถส้วมอันโถส้วมเก่านี่ขี้เต็มหนูว่าเฮ้ยปักหนูสูนไหนพระครู่
รอบคนกวน รอบที่สองอ่ะ
พระครู่หนูว่า
อันนี้ของพระครู
ค่ะ
สิมาตัวผู้ขามาหาส้วมขี้จังไดในความคิดเจ้าของ
ค่ะ
ไปไสก็มีแต่ส้วมขี้ขี้สวดโปโกมีกี่อุ้ยทกขานี้ก็มีแต่ส้วมขี้บ่งโถส้วมเก่าๆแล้วมันขี้
ค่ะ ค่ะ
ความได้เงิน
สวดพุ่นโอ้ย
อื
เลขเข้าคันหนูฝันจังซี่อีเลขฝันเห็นขี้สองเทื่อแล้วเด้
ม อืม
คือจังหวดก่อนมันสามหาก็ฝันว่าอันพระเจ้ามาขี่ใส่เด็กอันนี้มันม่วน
อืม ตัวเลขเก้าที่บอกไปนี่แสดงว่าเอ่ยบ่เพิ่นเพิ่นบ่ให้เอาเอาเว้าท่านตัวเก่าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่
มันเพี้ยนตัวเดียว ตัวเก้านั่นเก้าสองห้า
เก้าสองห้า
จ้าแล้วก็เก้าสองสี่บาทที่นี่มือนั้นหนูก็เลยอธิษฐาน
สองตัวเด้
สองสองตัวกับสองหาคือเก่าเด็ดแต่ว่าจุดธูปเมื่อวานนี่มันได้ห้าสองแปดจากเก้าเป็นแปดขึ้นตัวหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
เพียงแต่แต่
อืมลงตัวหนึ่ง
มันมันลดลงเนาะ
ขึ้นแต้มหนึ่ง
มันลดแต้มหนึ่ง
ลงแต้มหนึ่ง
ค่ะ
เป็นแปด
ค่ะ
บาทที่นี่หนูก็เลยมามาฝันเห็นยาคู่มันก็สิเป็นแปดเนาะ
เกือบสองหาคือเก่า โอ้หาสองแปด
ค่ะ
ห้าสองแปด
อีหลีเด้ บาทที่นี่อัน ปูเลยว่า
หมดก่อนนั้น เก้าสองสี่
ถ้าจุด โตใด
ลงตัวหนึ่ง
ธูปมือวันศีลเอาตัวนั่นเพิ่นว่า
ปูมาบอก
แมนเราบ่ต้องเราบ่ต้องไปเอาเลยซุ้มมันนั่นเอาตัวนี้เลยเราว่าวันศีลหนูก็เลยหมู่บ้านหนูฟ้อนอยู่ผู้เดียวเจ้าของแฟนหนูก็เฮ็ดงานอยู่นี่เพิ่นก็เหลียวเบิ่งผู้นั้นผู้นี้เดียวหนูบ่สนใจม่วนผู้เดียวเจ้าของแต่บ่ได้สุดหยัง
ให้ โอ ค่ะ โอ้
หลานก็ได้อุ้ยฟ้อนสวยอีกแล้วอีหล่ะ
น้องค่ะ
น้องฟ้านะฟ้อนสวยแล้วหนูก็เลยจุดธูปเพิ่นว่าปู่เอ้ย
ค่ะ ค่ะ
ให้ลูกให้หลานได้เด้อให้ผู้พระเจ้าอันถ้าติดตามให้พระเจ้าได้เงินได้คำเป็นสะพานบุญว่าจังซี่บอกเพิ่น
เอ้ยก็เชื่อว่าปู่เพิ่นมาให้เปลี่ยนตัวบ่ค่ะ ให้เปลี่ยนเป็นตัวนี้บ่
แม่นเปลี่ยนโตแต่ว่ามันก็เป็นสองหาคือเก่าสองหาสองแปดห้าสองแปดเพียงแต่เลขสามโต
ให้ให้เพิ่นแสดงว่าเพิ่นให้ลดให้ลดไอ้
ให้ลดแต้มหนึ่งจ้ะ
แต้มหนึ่งซื่อๆ
จากเก้าเป็นแปด
ค่ะ
จ้ะเท่ากับซื้อแปดสองห้าเก้าสองห้าเป็นเซนบ่
แปดสองห้าเก้าสองห้าบ่ค่ะ
จ้าแล้วบัดที่นี่แต่ว่าลูกเลขทูบนั่นเป็นห้าสองแปดนั่นเลขติดตามไม่ได้ท้ายเขาเจ้าเบิ่งกัน
ค่ะเดี๋ยวสิไปทายให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ มีซ้ำนี่แหละแล้วก็ฝันเห็นพระครู่เจ้าอาวาสวัดร่องศรี
ว่า
เป็นแปดอยู่แล้ว
เพิ่นก็ว่าอันพูนย่างไปเม่มเด้อผู้เม่มของเผาผีไปเบิ่งถ้วยเบิ่งซ้ำกันล่ะเพิ่นว่า
ครับ
ย่างไปทางผู้ละละมาสั่นพระครู่
ค่ะ
ย่างไปจังใดจะมีแต่โถส้วมขี้เก่า
อืม
เต็มนึงโถส้วมขี้
เก่าเขาเคยได้เงินมันได้เงินเลย
หนูได้เงินเพิ่นฝันจังซี่แต่ว่าบางคนเขาเจ้าก็สิว่าเป็นของบ่ดีเนาะ
พอขี่
แต่ว่าหนูฝันสิได้เงิน
แต่ว่าเจ้าของเคยฝันแบบนี้อยู่
แม่นจ้ะฝันตลอดคันฝันว่าเห็นขี้ได้เงิน
คำว่าได้เงินอาจจะได้จาก โชคลาภหรือว่าอย่างอื่นสิบ่
จ้ะส่วนมากโชคลาภหลายกว่าอย่างอื่นน่ะเขากับบ่ทันได้ถาไว้ท่านหยังเพราะว่าท่านมีหยังสินะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ต้องเป็นอันต้องเป็นนี่ละว่าโชคลาภอัน
เวลา
แสแสดงว่าสิเป็นโค้งสุดท้าย
ท่ามการหวยท่าน
เดี๋ยว
แล้วมัน
แม่น
ตัดเรา
บ่เอื้อเอื้อยมื้ออื่นนี่คือบ่ต้องให้มา
จ้ะแม่น แม่น บ่จ้ะบ่หนูก็บ่ได้จุดอีกเลขธูปหนูหนูสิจุดตั้งแต่วันวันศีล เท่านั้นล่ะเมื่อวานนี่ก็เลยไปวัดมาอัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ้ให้อัน เบิดสุองค์เลยทุกจะปูจะย่าเบิดสุองค์เนาะใต้วังบาดาลนะขอ
ค่ะ
ขอเปิด ขอเปิดโชคเปิดลาภอันขอบารมีเฮาแต่เก่านะเนาะ
ค่ะ
ขอเบิกบุญแต่เก่าเฮามาใส่พร้อม
ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะก็เลยขอเพิ่นสวยมากก็เลยมาขอก็จุดธูป
ก่อน
สื่อ
ค่ะย่าตัง
จ้าสวัสดีค่ะ อันเอ้ยร่างก็ให้เว้ากับปู่เด้
เลยจุดธูป
เพราะว่าแฟนคลับแฟนช่องก็ต้องขออาศัยเพิ่งบารมีเจ้าเพื่อที่สื่อสารกับปู่กับย่า
แม่นเขาเจ้า จ้า
เพราะว่าเจ๊ตังนะขอแค่เป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชมกับอันที่เขามาติดตามรับชมก็ให้เขามีโชคลาภน้ำเอ่ยเนาะ
จ้า จ้าจ้าอืม
สิได้ทำบุญเนาะเพื่อผู้ใดมีโชคลาภเนาะค่ะเนาะ
ให้จ้าให้โชคนำกัน จ้าอันผู้เขาเจ้าโทรมากก็คือว่าแล้วก็ตัวเลขตัวเก่าแหละเนาะเขา
ค่ะ
เขาเจ้าเรียกว่าเอ้ยเลขตัวใดผู้เขาเจ้าถาเขาเจ้าย่านมันอันเนาะแล้วอ่านบ่แล้วบ่รู้จักแล้วว่าเลขสิออกตัวใดเนาะหนูก็เลยวาจั่งสิล่ะมีผู้หนึงโทรมาขอแหน่ตัวเดียวเน้นๆโอ้ยบอกก็บอกเด้อแต่ผู้หมุนแต่แท้เขาเจ้าจังบ่รู้จักเลขออกฉันก็บ่รู้จักเลขออกคือกันเด้ค่ะกันฉันรู้จักแต่กันซื้อตัวก็เลยว่าตัวเดียวตัวใดล่ะตัวเดียวคู่เดียวเน้นๆก็เลยโอ้ยฉันบ่รู้จักเด้อ
ค่ะ เนาะค่ะ ข้าเจ้าก็อาจจะบอกว่าเอาอันเจรังเอาตัวที่เจ้ามากเน้นๆนั่นล่ะให้เขานั่นน่ะความหมายเจ้าก็จะ
แม่นความหมายแต่เขาสิบอกว่าเป็นเนาะ
ครับ
ค่ะข้าเจ้าก็อยากให้เจ้าเน้นๆเขาก็สิภาวนาให้เป็นตัวเลขโชคลาภหั่นล่ะเอ้ย
เขาเจ้าก็สิว่าขอเนี่ยตัวเดียวเด้อเด้ แต่ที่ที่ที่ ที่ที่มักนั่นหนูมักที่สุดก็คือสองห้าคือเก่า
อืม
สองห้าเพราะว่าหยังอัน แต่ว่าเลขธูป
งวดที่แล้วเจ้าก็บอกได้เนาะสองหาเอ้ย
แม่นแล้วบัดที่เลขธูปก็เป็นห้าสองแปด
ครับ
หรือมันสิเป็นแปดสองห้าอยู่คือห้าสองแปดเดินเลขสามตัวซื้อนี่แหละ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่แหละหนูมักอันเดียวนี่แหละเพราะว่าหนูฝันเห็นพระครู่คนก็ฝันเห็นขี่ได้เงินแล้วมีโชคพร้อม
ค่ะ ก็มั่นใจ
แม่นหนูว่าเลขบ่เปลี่ยนแปลงจะได้ก็บ่เปลี่ยนแปลงข้างล่างก็หกสามคือเก่าหกสามสามหก
ในตัวเลขชุดนี้ คิดว่า คิดว่าปู่เพิ่นให้เปลี่ยนแล้วเนาะให้เปลี่ยนเอาตัวนี้เนาะ
จ้า จ้า เมื่อจะตั้งมาไทยนี่เลขเล่าออกเก้าสามหกตรงๆเลย
สามตัวเลยบ่
ข้างล่าง
อ๋อ
ข้างบนข้างบนหวยห้าน้อยออกเก้าสองข้างล่างเลขเล่าเมื่อนั้นที่เจ๊ตังถามว่าหวยลาวคือหวยไทยหนูก็บอกว่าหวยไทยเนาะ
อืม ค่ะ จ้ะ
ไปออกลาววันจันทร์นั้นออกเก้าสามหกข้างล่างหนูบอกหกสามเขาเจ้าซื้อเขาเจ้าซื้อบอกกลับเขาเจ้าซื้อหกสามสามหกมาซื้อไปโอ้ยตัวมาห้องตายกะกากหนูอุ้ยซื้อเลขก็ยังบอกกลับอยู่เลยหนูเลยว่าบอกเขาเจ้าจ้า
เสียดายอยู่ได้เนาะค่ะไอ้ล่างเนาะ
จ้า
มื้อนี้จุดธูปบอกปู่และบ่อันเอื้อย
อันไอ้คิงเพิ่นบอกแล้วเมื่อเช้าเนี่ยคิงเพิ่นบอกแล้ว
บอก
จ้าบอกแล้วว่าเปิดพระพุทธ
อย่าลืมได้ว่ามาทายหันทายนี่กับตัวเลขที่เฮาทายไปในมื้อนี้ก็ขอให้เพิ่น
จ้า จ้า ขอ แมน
อันเป็นโลกเลขโชคลาภเนาะ
ขอให้เป็นเป็นในหันเลยเป็นเลขโชคลาภที่ขออันเพิ่นมาก็จำได้ตัวจะต่างเพิ่นมาดูอยู่เนาะก็ไอ้ทำกับอันไอ้ตามพระรวยนั่นเพิ่นให้อยู่ดอกบารมีบ่เพิ่นเปิดให้แล้วปู่เพิ่นบ่ปิดบ่บังดอก
ค่ะ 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 เอาทิ้งท้ายไว้ให้แฟนคลับจักหน่อยแหน่สิว่าจังใดงวดนี้สิเน้นชัดๆตัวใดเว้าให้ท่านผู้ชมฟังอีกแหน่
ชัดชัดๆนั่นนั่นซื้อ ที่ปู่เพิ่นมาเมื่อคืนนี่ห้าสองแปดนั่นก็ซื้อแปดสองห้าไว้ก็ได้
ให้กลับจัก
ครับ
เน้นๆเลย
หน่อยอืม
จ้าตัดตัดสองสามหางแปดสองสองแปดแปดห้าห้าแปด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สองแปดแปดสองซ้ำนี่
อ๋อกัน
มันก็จะไปซื้อตัวอื่น
ค่ะ
ซ้ำละแต่ว่าที่มักได้ใจคือคือห้าสองแปด
ครับ
มักในใจ
หนูว่ามันคือจังมันสิออกสามตัว
มั่นใจตัวนี้
มันใจอีหลีเด้ ในความฝันน่ะหนูว่านี่เด็กจังไงก็สิเข้าสามตัวบ่หาสองแปดหนูคิดในใจนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า
งวดนี้ก็สิได้สิบบ้านซ่าหาบ้านลือแล้วเอ่ย
จ้าจ้าโอ้ยสาธุสมพรปากเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ให้ลำลำรวยๆถึงเลขถึงเบอร์นำกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ให้มีโชคมีลาภนะจ๊ะเนาะ กดติดตามเจ๊ตังแหละจ้ะกับตามพารวยกับบุญธรรมนำโชคก็สิเห็นน่ะนะ
ค่ะ
พระเจ้าก็บอกอยู่ว่าโอ้ยเจ๊ตังคือน่านไปหาแท้หนูก็เลยบอกว่า
เขาเจ้าโทรมาอยู่ได้เมื่อเช้านี่ โทรมาหาว่าอั่นเจ๊ตังอัน
คือน่านไป
ไปตามเลขไอ้ร่างให้แน่ก็เลยบอกว่าโอ้คุยกับเพิ่นอยู่พอดีว่าได้ยินว่าเพิ่นฝันอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปก็เลยบอกว่าเดี๋ยวสิไปเมื่อนี้ละอดใจรอแน่เพราะว่าถ้าเบิ่งโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า จ้า
แฟนคลับหลาย
จ้า
<laughs>
แฟนคลับ เอฟ ซี เจลังหลายนะ
ขอบคุณหลายๆจ้าทุกคนเลยจ้าขอบคุณหลายๆ
จ้า แต่ว่าเขาเจ้าก็คิดอยู่โอ้งวดนี้เป็นจังไดเนาะเจสื่อสารปูเป็นจะได้ตัวเลขโชคลาภเป็นจะได้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งบ่เนาะเขาเจ้าว่า
แต่ว่างวด แต่ว่าอันมือมือที่สินน้อยฝันอยู่เด้ ฝันเห็น เป็นแต่ว่าโตโตคน แต่ว่าหัวนั่นแต่ว่าโตโตนั่นเป็นคนแต่ว่าหัวเป็นพญานาค
ครับ
จนว่าเขาเจ้า
มือใดนี่เอ่ย
วันสินน้อย
วันสิหน่อย
จ้าก่อนมื้อเช้า
เดี๋ยวขอถามแน่งวดนี้จะฝันจักเทือแล้วเว้าให้เฮาฟัง
สามเทื่ออะไรเห็นปู่
สามเทือเทือแรก
เทื่อแรกที่เพิ่นที่แรกไอ้เพิ่นมาหานั่น ที่ว่าโสกัน
โซกันที่ว่าคนผู้ชายสองคน
ครับ
จ้าผู้ชายสองคนแล้วบัดที่นี่อีกช่วงนึงก็ฝันฝันเห็นเพิ่นขับค่ายขับข้าว่าเพิ่นเขียนใส่มือให้น่ะนะนั่น
โซกัน
ครับ
ละนั่นละนี่บัดที่นี่สินหน่อยก็เลยฝันฝันแต่ว่าเป็นเป็นโตคนขึ้นมาแต่ว่าสูงไงหัวนั่นเป็นพญานาคหัวนี่แดงบักคักแต่แต่ว่าหาบ่ได้กอดเนาะคือจังหวดก่อนเด้
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นมาทางขางจังซี่ล่ะทางขางบัดที่นี่เพิ่นมาเพิ่นก็เลยมาลูบหัวเนาะจังซี่ล่ะเอาให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเพิ่นเลยว่าจังซี่ให้มีโชคมีลาภเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ อื ม โอ
บัดที่หนูเลยว่า
้
ในใจน่ะหนูว่า มาสูงมาใหญ่คือเป็นตาย่านแท้หนูว่าแต่ว่าก็เลยว่าอุ้ยปู่อย่าเฮ็ดให้ลูกหลานย่านเด้อบารมีแห้งปานนี้อย่าเฮ็ดให้ลูกหลานเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งสิแต่ว่าตานี่อู้
ค่ะ
บักใหญ่แล้วก็งอนก็แดงสีแดงสีเขียวบักคักหนูก็เลี้ยวมายืดคอเบิ่งสิ
ค่ะ
มาสูงมาใหญ่แต่หนูว่า แต่ให้บ่ย่าน
อืม
หนูก็เลยอู้บ่เพิ่นสิมาให้โชคอีกบ่หนูเลยว่าสิมาเอาโชคให้อัน
ก็บ่แน่ละงวดนี้เพิ่นก็สิ
ซุ่มเขาเจ้าเนาะแฟนครับพาเพิ่นว่าสามตัวเนาะ
สิให้คือเก่าอยู่ละบ่มั้งหรือว่าจังใด
เพิ่นโอ้ยเพิ่นต้องให้แน่นอนล่ะเพิ่นก็รีบตนเพิ่นก็เสียวทรัพย์สมบัติไต้ว่างบาดาลมาให้ลูกให้หลานน่ะเนาะซุ่มเขาเจ้าบ่มีคนมามันเบิด
ค่ะ ทรัพย์สมบัติจักรถก็
โอ้ยเป็นพันคันรถพุ่นเลยเนาะจ้ารถพ่วงกันเอาเบิดอยู่
ค่ะ เอาคันผู้ใดอันมักชอบตัวเลขที่ไอ้ลังขอปูนี่นะคะกะ
จ้าจ้า จ้ามีโชคมีลาภนำกันเด้อจ้าเด้อวันที่หนึ่งตุลาสาธุสาธุสมพรปากเด้อจ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้าจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจ้า
ให้มีโชคมีลาภเนาะ อ่าขอบคุณไอ้ลังหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขออนุญาตเอาลงคลิปทางช่องเจ๊ตังเนาะขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภเนาะเอ่ยเนาะ
จ้าจ้าสา จ้าสาธุสาธ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่
ุขอให้ได้ สมความมาปรารถนาสาธุ
ค่ะอ้าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะให้กำลังใจ
ผู้ใดอันสาธุเลขถูกให้เพิ่น
แอดเจ๊ตังคนภูไทยนะคะท่านผู้ชม
ได้ตัวเดียวเนาะครับเนาะ
จ้ามีตัวเดียวนะไอ้ตันมีตัวเดียว
เดี๋ยวเจ๊ตังสิไปไทย
ตัวเก้าเหรอครับตัวเก้าครับ
เลขธูปให้นะคะ ผู้ใดเข้ามากะ
นานเด้อแปดแปดโล่งเก้า
อย่าลืมนะคะ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ตังนำนะคะจะได้มีกำลังแรงใจมาติดตามหาตัวเลขนะคะ
กด subscribe จ้า จ้า
บ่ค่อยสบายกระดอแต่ว่ากะสู่เพื่อท่านผู้ชมอยากให้มีโชคมีลาภนำกันสุขุสุขคนเนาะ
จ้า
สามตัวครับงวดนี้
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า